เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาไม่ใช้รหัสผ่านนั่นเอง เขาใช้แค่เพียงลิงก์ TikTok ค่ะ กับ username TikTok ในการเพิ่ม follow เนาะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มีกฎเหล็กอยู่หนึ่งข้อนั่นก็คือ ก่อนที่เราจะไปเริ่มปั๊ม follow TikTok นะคะ อย่าลืมไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นสาธารณะ ไม่อย่างนั้นนะคะยอด follow จะไม่ขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการปั๊ม follow TikTok ค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่ไม่ได้อยากตั้ง Account นะคะ ให้เป็นแบบสาธารณะ ก็หลังจากที่ยอด follow ขึ้นครบแล้วนะคะ เราสามารถกลับไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นส่วนตัวได้ในภายหลังค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ไม่มีผลใดๆ ต่อยอด follow แน่นอน ค่ะ ส่วนคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าโปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ปั๊ม follow จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนทักคุยกับแอดมินค่ะ ซึ่งก็แจ้งไปเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากปั๊ม ฟอล TikTok แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ รอไม่นานนะคะแอดมินก็ส่งราคา Follow TikTok มาให้แล้วค่ะทุกคน เริ่มต้นนะคะ หนึ่งร้อย follow ค่ะ สูงสุดก็คือ สองหมื่น follow ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มจะทดลองใช้บริการ หนึ่งร้อย follow TikTok ดูก่อนค่ะ พอเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะแอดมินจะส่งเลขบัญชีมาให้ค่ะ หลังโอนเงินนะคะ อุ้มก็ส่งสลิปให้แอดมินแบบนี้เลย จากนั้นนะคะแอดมินเนี่ยจะเริ่มทำงานให้เราทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ โอนเงินเสร็จนะคะ กลับไปที่ TikTok ของเราค่ะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะคะ กดคำว่าแชร์โปรไฟล์ค่ะ จากนั้นนะคะกดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ ซึ่งเราจะนำลิงก์นี้นะคะ ไปส่งให้แอดมิน จากนั้นนะคะนำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาวางในแชทให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ไปรอยอดขึ้นกันได้เลยค่ะ กลับมาที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดเข้าไปดูค่ะ ก่อนเริ่มปั๊มฟอลนะคะ ยอดเดิมของเรามีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบหก คนกดติดตามค่ะ แล้วเมื่อสักครู่นะคะ อุ้มซื้อเพิ่ม หนึ่งร้อย ฟอลใช่ไหมคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ายอดฟอลเนี่ยจะขึ้นไหม ระหว่างนี้เราก็refresh หน้าจอเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ รอยอด Follow ไม่นานนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ยอด Follow ของเราทยอยขึ้นแล้วค่ะ จาก สิบจุดสาม เค นะคะ เป็น สิบจุดสี่ เค แล้วค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆกดเข้าไปเช็คด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ผู้ติดตามทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบแปด คน จากเดิมนะคะ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าคนเนาะ แล้วก็จะเห็นด้วยค่ะว่าใครบ้างนะคะที่มากดติดตามเรา เราก็สามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow TikTok จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วค่ะว่าจำนวน follow TikTok นะคะเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตา สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ หากคนไหนนะคะสนใจแล้วก็กำลังมองหาร้านที่ดีและเชื่อถือได้ ขอแนะนำร้านนี้เลยทุกคน เขามีชื่อว่าร้าน Follow ไทยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม follow ค่ะรายละเอียดนะคะจะขึ้นให้ดูตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ